สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ผมมีบ้านสวยๆอลังการนะครับ มาฝากท่านผู้ชม บนเนื้อที่ 172 ตารางวา 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะครับ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ อยู่ใกล้แยกศรีบัวเงิน อยู่ใกล้ห้าง promenada อยู่ใกล้ แยกดอนจันทน์นะครับ บนทำเลตรงนี้ถ้ามีการก่อสร้างระบบไฟฟ้าขนส่งในเชียงใหม่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้สถานี promenada สะดวกในการเดินทางด้วย เครื่องบินไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินในสนามบินแห่งที่ 1 หรือแห่งที่ 2 ที่กำลังจะสร้างขึ้นนะครับ ราคาเสนอขายที่ 11 ล้านนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ มีชั้นวาง มี ตู้ มีชั้นวางทีวี มีเตียงให้ ใน ราคา 11 ล้านบาทครับ ขอเชิญติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ
พื่อชีวิต ลิขสิทธิ์108 Channel
สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้มาพบกับทุกท่านกับบ้านสวยๆเช่นเคยนะครับ เป็นบ้านขนาด 172 ตารางวานะครับ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ กว้างขวางมากท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นบ้านในฝันเลยนะครับ รูปแบบทรงก็สวยนะครับ ท่านผู้ชมดูครับ นี่ ที่จอดรถนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยครับ จอดได้ประมาณ 3 คัน ถ้าจอดตรงลานข้างหน้าอีกก็ได้อยู่ประมาณอีก 3 คัน รวมเป็น 6 คันเลยนะครับ ดู บริเวณบ้านด้านหน้าตรงนี้นะครับ กว้างมากนะครับ ประมาณ เกือบ 10 เมตรนะครับ จากระยะประตูรั้วมาถึงหน้าบ้านนะครับ บ้านสวยๆแบบนี้เลยครับ ลองมาดูบ้านรอบข้างของเพื่อนบ้านนะครับ ข้างหน้านี้ครับ อยู่กับโครงการสวยๆ ใกล้แยก ศรีบัวเงิน ใกล้กับห้าง promenada ใกล้กับแยกดอนจันทร์ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านใน เนี่ยตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นที่เก็บของ บางส่วนก็เปิดดูได้นะครับ บางส่วนอาจจะ ติดขัดเรื่องกุญแจ นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าตรงนี้นะครับ เจ้าของบ้านมาเปิดตรงนี้ให้ พอเข้ามานะครับ พอเข้ามาก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับ หลังมือนะครับ แล้วก็เป็นห้องรับแขกท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ท่านผู้ชมดูมีผ้าม่านเรียบร้อยนะครับ มีชั้นโชว์ แล้วก็มีห้องตรงนี้ ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำ ประมาณนี้เป็นห้องน้ำใกล้ห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขก แล้วก็ ห้องนี้เหมือนห้องเก็บของครับ ตรงนี้จะมืดหน่อยนะครับไม่มีไฟครับไฟไม่เข้า คือเจ้าของไม่อยู่นะครับ พอเจ้าของไม่อยู่ก็ เปิดเปิดปิดปิดนะครับแล้วก็มีตู้นะครับ มีตู้คาดว่าเจ้าของคงให้หมดนะครับ คงให้หมดตรงนี้ ตรงนี้เป็นตู้ เป็นเตียงตรงนี้เป็นเตียงนะครับ นี่มาจากห้องน้ำนะครับ พอหมุนออกมาตรงนี้ ผมให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ รีวิวยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นอ่างล้างมือเป็นซิงค์เป็นตู้โชว์ตรงนี้อันนี้ก็ตู้โชว์เดี๋ยวเป็นบันไดเป็นหน้าห้องนะครับ แล้วก็ เป็นห้องรับแขกอย่างกว้างๆนะครับเป็นตู้โชว์ แล้วก็มี ผ้าม่านนะครับ เจ้าของบอกเป็นนักลงทุนนะครับเจ้าของก็ซื้อมา ขายไปเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นนักลงทุนท่านบอกมีกิจการหลายอย่าง โชว์รูมมิตซูที่ลำพูนก็ของท่านแล้วก็อีกหลายที่นะครับเมื่อกี้เจอเจ้าของอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับ มีตู้โชว์ นี่คงให้หมดแล้วครับคงไม่เอาไปไหนแล้วนะครับ นี่เป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น ตู้โชว์นะครับ ตรงพื้นนะครับ ตรงพื้นก็เป็น กระเบื้องปูนะครับกระเบื้องแผ่นใหญ่เรียบสวยทีเดียวครับพื้นงานพื้นก็สวย นะครับ แล้วก็บันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้นไปจะเป็นบันไดไม้ แน่นๆเลยครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นไป ไปชั้นบน ไปชั้นบนก็ ดูนะครับพอผมมา ก็จะมีห้องทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ ห้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ ห้องด้านนี้ นะครับ มีตู้โชว์ตรงนี้นะครับ เอาไปห้องตรงนี้ก่อน ผมไปห้องขวามือสุด พอขวามือสุดก็จะมี เตียงนะครับ มีปลั๊กแล้วก็ ห้องนี้ไม่มีแอร์ท่านผู้ชมแอร์ถอดออกนะครับ มีเตียงแล้วก็ตู้ แค่นี้นะครับไฟ ห้องแรกนะครับ ห้องที่สอง ถัดออกมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีไฟ ห้องน้ำลาย สวยๆอย่างนี้แล้วครับ มีไฟ ส่องสว่างนะครับ ออกเป็นสีขาวฟ้า มีที่กั้นอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีนะครับท่านผู้ชม นี่ห้องน้ำ ห้องแรกนะครับ ห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองก็จะมี ตู้มีเตียงอ๋อ มีทะลุไปห้องน้ำนะครับ มีผ้าม่าน มีเตียงนะครับ แล้วก็มีตู้แบบนี้ครับ มีตู้ นะครับ นี่ห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สาม ที่เรามาตรงบันไดนี่แหละครับ ตู้โชว์ ห้องนอนตรงนี้นะครับจะมีเตียงน่าจะเป็นเตียงเด็กนะครับ ที่ห้องนอนเด็กก็มีเตียงแบบนี้น่าจะเป็นห้องนอนเด็ก แล้วก็มีที่นอนอีกชั้นหนึ่งนะครับเด็กสองคนมาอยู่ห้องนี้ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็มีตู้ ส่วนนี้ที่เป็นห้องเด็ก ตรงนี้นะครับ มาแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ดูห้องน้ำนะครับ โอ้ มีที่กั้นอาบน้ำมีอ่างล้างมือ ที่กั้นอาบน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็โถส้วมครับ นี่ในห้องเด็กนะครับ ห้องนอนที่สาม ห้องที่สามตรงนี้เหมือนเป็นห้อง ตู้เสื้อผ้านะครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมดู พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณตู้เสื้อผ้าตรงกลาง ตรงบันไดนี่เลยครับเป็นตู้เสื้อผ้า ชั้นไม้แบบนี้นะครับ เนี่ยตู้สวยๆแล้วครับตู้ยังสวยอยู่เลย พื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตู้ไม้นะครับ นี่เป็น ตรงกลางตรงนี้เป็นห้อง master นะครับ ห้อง master เลยเข้ามา ไม่มีแอร์นะครับห้องนี้ใหญ่มากนะครับมีเตียงหนึ่ง แล้วก็ ห้องนี้ตรงนี้ใหญ่ตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ในห้องใหญ่นี่นะครับ แต่งไว้เรียบร้อยนะครับเฟอร์นิเจอร์ แขวนเสื้อผ้าตู้ อะไรเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่เลยครับ มาห้องน้ำใหญ่ เนี่ยครับ กระจกเป็น กระเบื้องสีเขียวอ่อนแล้วก็เหลือง ตรงนี้เป็นที่กั้นอาบน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำมู่ใหญ่มากครับห้อง master นี้ใหญ่จริงๆนะครับ ห้องอาบน้ำใหญ่มากในห้อง master แล้วก็โถส้วม หันออกมาก็จะไป ห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัว เนี่ยห้องแต่งตัวมีตู้เสื้อผ้ามีชั้นวางแขวนมาแล้วก็สบายแล้วครับตรงนี้ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ห้องนอน master เนี่ยครับ ห้องนอน master มีเตียงพร้อม เตียงคล้ายๆเตียงไม้สัก เตียงไม้สักนะครับ แล้วก็ที่นอนแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับไปสู่ ตรงบันไดที่เราขึ้นมานะครับ ตรงบันไดเราขึ้นมา แล้วตรงนี้ นี่เป็นที่ที่เรา เป็นระเบียง ไปดูกินลมชมวิวดูหน้าบ้านนะครับ เนี่ยดูหน้าบ้านดูเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเข้ามาตัวบ้านก็มาดู ห้องน้ำที่ห้องครัวอีกนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำในห้องครัวท่านผู้ชมดู นะครับ นี่คือห้องน้ำข้างล่าง ก็มีอยู่2ห้องนะครับห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวครับ ห้องครัวที่มาจากโรงรถนะครับเราเดินมาจากโรงรถก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้ ในห้องครัวมีอะไรบ้างก็มีชั้นลอย นะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับชั้นลอยของห้องครัว โอ้มีอย่างเยอะแล้วครับ มีอย่างเยอะทีเดียว ก็ใส่ของได้สบายปลั๊กไฟ นะครับ ตอนนี้ก็คนทำความสะอาดอยู่นะครับ โครงการดีๆมีคุณภาพคนทำความสะอาดอยู่ นี่ก็ทะลุไปลงรถ นี่จะดูห้องนี้มีอะไรอ๋อให้ดูได้โอ้มีห้องนี่ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับก็เป็นห้อง มัน5ห้องนะไล่ไปไล่มานะครับเป็นห้อง คนขับรถเป็นห้องคน แม่บ้านเป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะครับนี่ ใช้ได้เลยแล้วข้างหน้าก็จะเป็นโรงรถ นี่ โรงรถข้างหน้าและตรงนั้นจะเป็นห้องพัสดุท่านผู้ชม นะครับนี่ โอ้ อลังการมาก สรุปแล้วก็ 5 ห้องครับ นะครับ 5 ห้องเลย มองออกจากตัวบ้านนะครับ ก็มาถึงโรงรถที่ว่าจอดได้ประมาณ 3 คัน แล้วก็จอดด้านหน้าอีกก็ได้อยู่ 3 คันก็เป็น 6 คันนะครับ พาท่านผู้ชมดูรอบบ้านครับ ระยะห่างจากตัวบ้านไปถึงรั้วก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ ตรงนี้ 10 เมตร แล้วก็มีไม้ประดับ นะครับ เดี๋ยวพาดูเลยครับ ดูรอบบ้าน เดินออกมาก็ สบายๆต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่มองไปตัวบ้านก็สูง สวยสง่าเลยครับบ้านหลังนี้ โล่งๆสบายๆ ในราคา 11 ล้านบาทครับท่านผู้ชม 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์เพียบ นะครับ ห้องรับแขกข้างล่างอย่างเลิศหรูอลังการ นะครับ แล้วก็มาหลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ ประมาณนี้ มีต้นมะม่วงนะครับ ระยะจากตัวบ้าน 6 เมตรท่านผู้ชม จากขอบบ้านนะครับ จากขอบบ้านไปถึงรั้วเนี่ยนะครับ ประมาณ 6 เมตร นะครับ เดินมารอบมีต้นขนุน มีต้นมะม่วงครับ ไม่ใช่ขนุน นี่ต้นมะม่วงมีนี่ขนุนข้างหน้านะครับ ต้นขนุนมะม่วง แล้วก็ทะลุ ออกตัวบ้านนะครับ ตรงมาจากโรงรถนะครับ ด้านนี้เป็นห้องครัวข้างหน้า แล้วก็ ขอบด้านข้างห่างประมาณไหน ประมาณนี้ครับ ขอบบ้าน ก็ประมาณ 2 เมตร นะครับ ไปจดหน้าบ้าน นี่ครับ ผมเดินออกจากหลังบ้านที่ขอบระหว่างรั้ว มาถึงตัวบ้านประมาณ 6 เมตรนี่นะครับ เดินไปทะลุออกไปโรงรถครับ แล้วก็มา หน้าบ้านที่เป็นโรงรถ เข้าด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ นี่เข้าด้านหน้าตรงนี้ แต่พอดีวันนี้เจ้าของไม่ได้เปิดให้นะครับ บ้านมันใหญ่ท่านผู้ชม มันก็เปิดอะไรลำบากหน่อย นะครับ แล้วก็โรงรถ แล้วก็เป็นห้องพัสดุ พัสดุนี้เข้าใจว่าล็อกนะครับ คงจะมีข้าวของแล้วท่านผู้ชม เหมือนจะเปิดได้ เราคนซุกซน นี่ อ๋อ เก็บอุปกรณ์ครับ นี่ห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดยาวๆงี้เลยครับ เจ้าของเป็นนักลงทุนเมื่อกี้เห็นยังหนุ่มๆอยู่เลยครับ อาเสียพ่อเลี้ยงยังหนุ่มๆอยู่เลย มาข้างหน้าตัวบ้านนะครับ 11 ล้านท่านผู้ชม พื้นที่ 172 ตารางวา 5 ห้อง 4 ห้องน้ำแล้วก็ 5 ห้องผมนับดูแล้ว 5 ห้องครับ 5 ห้อง เฉพาะข้างบน 3 ห้องนอน ข้างล่างอีก 2 ห้องครับ นะครับ ซื้อได้เลยท่านผู้ชม ในราคา 11 ล้านบาท อยู่ใกล้กับ promenada อยู่ใกล้กับแยกสีบัวเงิน อยู่ใกล้กับ แยกดอนจันนะครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองมากเลย ห่างจากแยกสีบัวเงินก็ประมาณ 200 เมตร ห้างพรอมก็ประมาณ 500 เมตร ไป แยกสีดอนจันก็ประมาณ 1 กิโลแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ติดถนนใหญ่ถือว่าติดเมืองแล้วครับ สบายๆในราคานี้เลยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าดูจากด้านหน้าของบ้านหลังนี้นะครับ หน้าตาของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ถนนหน้าบ้านกว้างๆเลยครับท่านผู้ชม 5-6 เมตรนะครับ นี่คือถนนหน้าบ้าน โครงการนี้โล่งๆเลยครับ ใสๆโล่งๆเลย ถนนที่ไปนะครับ แล้วก็ ถ้ามองไปบ้านหลังนี้ จากมุมด้านนอกนี่นะครับ เนี่ยครับมองไป บ้านหลังนี้ที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็มาถนนเส้นนี้ บ้านหลังสวยๆหลังนี้ 11 ล้าน
5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ
กว้างๆโล่งๆเลยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 CHANNEL หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม